อ่ะวันนี้จะพาไปฮะไปเปลี่ยนบรรยากาศฮะนั่งกินกาแฟดื่มกาแฟแบบบรรยากาศชิลๆนะแถมไม่พอฮะไปดูน้องควายเผือกแคระแสนรู้ด้วย
ค่ะ อุ๊ย หน้าตายังไงอะ
อ่านี่ จิบแฟแล้วก็แลไฟเนี่ยแหละฮะไปด้วยกันเลยครับ ไปที่ร้านกาแฟบ้านควายแคระริมถนนสายโกสุมวิสัยเชียงยืน บ้านโคกสูงครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ ที่ร้านแห่งนี้ครับให้บริการเครื่องดื่มหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นชากาแฟที่รสชาติเข้มข้นหอมกรุ่นนะฮะแล้วยังมีเค้กนะฮะ
ค่ะ
เอาใจน้องเอ๋ยแล้วก็ผู้หญิงสายหวานนะฮะโอ้โห
สายขนม <chuckles> ค่ะ
หลากหลายหน้าเลยนะครับแล้วก็มีอาหารหลากหลายเมนูนะครับลูกค้าที่แวะเวียนมาอุดหนุนนะฮะแล้วก็ยังได้ชมความน่ารักนะครับของควายแคระฮะที่เจ้าของร้านเนี่ยเลี้ยงเอาไว้และต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจิบกาแฟที่มาทานอาหารที่ร้านแห่งนี้นะครับ
โอ๊ยน่ารักจังเลยโอ่๊ย
เป็นไงอ่านี นะครับเราก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านกาแฟและฟาร์มควายก็คือคุณสราวุธเศรษฐกิจครับบอกแบบนี้ตัวเองนะครับเรียนจบมาทางด้านสัตวศาสตร์ แล้วก็มีความตั้งใจว่าจะรวบรวมและขยายพันธุ์ควายที่นับวันจะลดน้อยลงไปทุกทีครับแล้วก็หากปล่อยไว้ก็เกรงว่ามันจะสูญหายไปสูญพันสูญพันธุ์ไป
โอ๊ย โอ้ๆ ๆ ๆ ๆๆค่ะ
คนรุ่นหลังก็จะไม่ได้เห็นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับคุณสราวุธมีควายชื่อว่าเจ้าใหญ่เชียงยืนเป็นควายตัวผู้ที่ได้รับคำยกย่อง
โอ้โฮ โอ้
จากช่างภาพทั่วอาเซียนว่าเป็นควายที่มีเขาสวยงามที่สุด
สวยจริง
ความยาวของเขานะฮะ สามจุดศูนย์ห้า เมตร
โอ้โฮ
สามเมตรนิดๆอ่ะประมาณนี้ถือว่าเป็นควายที่มีเขายาวที่สุดในประเทศไทยนะครับและมักจะเป็นนายแบบอ
เออ อา
ชอบเอาแบบไปเข้าเนี่ยแสดงหนังภาพยนตร์ด้วยละครละครด้วยออกทีวีมาก็หลายเรื่องแล้วนะครับแล้วเพิ่งจะตายไปนะฮะเมื่อปี
รูปหล่อไง
สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาโอ้เห็นแล้วก็น่าสงสารนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณสราวุธเนี่ยใช้เวลา สิบเจ็ด ปีในการพัฒนาสายพันธุ์ควายจนได้ควายแคระครับปัจจุบันฮะควายแคระในฟาร์มมีทั้งหมด ห้าสิบสาม ตัวเลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาติบนพื้นที่ฟาร์ม สี่สิบ ไร่มีสระน้ำขนาดใหญ่นี่โหอลังการงานสร้างภาพมุมสูงให้เห็นถึงความอลังการของร้านกาแฟแล้วก็ฟาร์มควายแห่งนี้นะครับให้มันมีพื้นที่มันจะได้เดินเหินได้สะดวกนะฮะแล้วก็ได้กินน้ำกินหญ้าตามอัธยาศัยนะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะในคอกนี้นะฮะพอถึงเวลาหลับนะฮะ
เออ ค่ะ
มีมุ้งด้วยเออมีมุ้งกางให้ด้วยฮะกลัวยุงกัดเออนี่นี่
โอ้โฮ เออริ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลย <chuckles>
ถูกต้องอ่ะแล้วไฮไลท์สำคัญของที่ฟาร์มแห่งนี้ก็คือน้องควายเผือกแคระฮะที่จะออกมาโชว์ความสามารถเดินคานเข่าอ่านี่ปกติเราจะเห็นช้างใช่ไหมช้างแสนรู้อันนี้เป็นควายแคระแสนรู้นะครับนี่ก็น้องๆหนูๆฮะตัวเล็กเนี่ยก็อนุญาตนะให้ขึ้นไปขี่ได้นะ
น่า โอ้ อา ค่ะ เอยขึ้นไปได้ไหมคะ?
ไม่ได้ฮะโอ้โหนี่
<chuckles> โอ้โฮแหม
ขาขาขาหักแน่นอนฮะดูแล้วฮะนี่
ตอบทันควันเลยนะ <chuckles>
นี่นะครับให้น้องๆตัวเล็กตัวน้อยครับและที่สำคัญเนี่ยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยนะ
โอ๊ยน่ารัก ค่ะ อืม
ขี่ควายฟรีสำหรับน้องๆหนูๆนะครับแล้วนอกจากนี้ครับภายในร้านฮะนอกจากจะมีรสชาติของกาแฟที่กลมกล่อมแล้วอาหารและเค้กอร่อยถูกใจแล้วนะครับยังมีมุมต่างๆเนี่ยให้ถ่ายรูปด้วย
เออ
จะถ่ายมุมไหนก็ว่าไปนะครับแต่ที่สำคัญนะ
ค่ะ
social distancing ห้ามลืมเด็ดขาดนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใครสนใจไปกันได้เนอะ โอ้ น่ารักจริงๆ แสนรู้อย่างนี้นี่ด่าใครว่าโง่เหมือนควายไม่ได้แล้วนะโอ้โฮ
ไม่ได้ฮะอันนี้เป็นควายฉลาดฮะ
<chuckles> มีคานขงคานเข่าด้วยค่ะ
ครับ